ความจริงเรื่องมนุษย์ต่างดาวกำลังจะเปิดเผย โลกพร้อมแล้วหรือยังที่จะรับรู้ นักวิจัยมนุษย์ต่างดาวและนักวิทยาศาสตร์หลายคนคาดการณ์ว่า ขณะนี้เราใกล้จะได้คำตอบที่เราค้นหามานานแสนนานแล้ว เชื่อว่าอีกไม่กี่ปีเราจะได้รับการเปิดเผยเกี่ยวกับการค้นพบสิ่งมีชีวิตจากดาวดวงอื่นอย่างแน่นอน แต่ไม่มีใครคาดการณ์ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้น และไม่แน่ใจว่าโลกของเราพร้อมแล้วหรือยังที่จะรับรู้ความจริงว่ามีสิ่งมีชีวิตอื่นในจักรวาลนอกเหนือจากมนุษย์ โลกเราเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่สุดอย่างหนึ่งที่ไม่มีใครทราบว่าธรรมชาติเป็นผู้สร้างสรรค์หรือสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาอื่นใดรังสรรค์มันขึ้นมา เพราะโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ในตำแหน่งที่ไม่ใกล้และไม่ห่างจนเกินไป จนทำให้น้ำคงสภาพเป็นของเหลวไว้ได้ อีกทั้งยังมีองค์ประกอบที่สำคัญคือมีทั้งน้ำและชั้นบรรยากาศที่ห่อหุ้มตัวเองเอาไว้ ทำให้สภาพโดยรวมของโลกเอื้ออำนวยต่อการดำรงชีพของสิ่งมีชีวิตนานาชนิดได้ แต่เมื่อเทียบกับขนาดของเอกภพแล้ว โลกเราไม่ได้เป็นศูนย์กลางของจักรวาล เราเปรียบเสมือนเศษธุลีที่ล่องลอยอยู่ในอวกาศเท่านั้น ทำให้เกิดคำถามมานานแสนนานแล้วว่า ในเอกภพอันไพศาลหาขอบเขตไม่ได้ ประกอบด้วยกลุ่มดาวและกาแล็กซี่จำนวนนับไม่ถ้วน ในแต่ละกาแล็กซี่ก็มีดวงดาวอยู่นับล้านล้านดวง จะมีเพียงโลกของเราดวงเดียวเท่านั้นหรือที่มีองค์ประกอบทั้งภายนอกและภายในที่สมบูรณ์แบบ นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ไม่เชื่อว่าจะเป็นเช่นนั้น หลายสิบปีมานี้ แทนที่จะหาแบบสเปะสปะ นักวิทยาศาสตร์จำนวนมาก จึงพยายามมองหาดวงดาวที่โคจรรอบดาวฤกษ์ในระยะที่เหมาะสมคล้ายคลึงกับโลกที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ ซึ่งถือว่าเป็นดาวฤกษ์ดวงหนึ่ง จากนั้นก็ศึกษาลึกลงไปว่าองค์ประกอบของมันมีปัจจัยที่เอื้อต่อสิ่งมีชีวิตหรือไม่ ขณะเดียวกันนักวิทยาศาสตร์จำนวนหนึ่งก็พยายามหาทางติดต่อกับสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญานอกโลกที่พวกเขาเชื่อว่าต้องมีอยู่อย่างแน่นอน ภายใต้โครงการเซติ โดยการส่งสัญญาณเป็นคลื่นวิทยุกำลังสูงออกไปนอกโลก โดยหวังว่าจะมีมนุษย์ต่างดาวที่มีเทคโนโลยีสูงพอๆกับมนุษย์ หรืออาจจะมากกว่า สามารถรับสัญญาณนั้นได้ แม้ว่าเซติจะไม่เคยเปิดเผย หรือรายงานการได้รับสัญญาณตอบกลับจากดาวดวงอื่นเลย ปัจจุบันนี้นาซาค้นพบดาวเคราะห์จำนวนมากในระยะที่เหมาะสมเช่นเดียวกับโลกดังกล่าว เฉพาะในกาแล็กซีทางช้างเผือกเองก็เชื่อว่ามีหลายล้านดวงแล้ว เช่น ดาวเคราะห์ Kepler 186f เป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใกล้เคียงกับโลกของเรา ใหญ่กว่าราว 10% อยู่ห่างจากโลก 490 ปีแสง องค์ประกอบอื่นๆ เช่นเดียวกับโลก ดาวเคราะห์กรีซ 581 ดาวเคราะห์ดวงนี้พบเมื่อปี 2010 ซึ่งมันสร้างความฮือฮาแก่วงการดาราศาสตร์มาก มีมวลเพียง2 ใน 3 ของโลก ตำแหน่งของดาวดวงนี้ยังไม่เป็นที่ยืนยัน รู้เพียงว่ามันอยู่ในกลุ่มลิบรา ห่างจากโลกราว 20 ปีแสง กรีซ 667 cc เป็นดาวอีกดวงหนึ่งที่อยู่ใกล้โลกมาก เพียง 22 ปีแสงเท่านั้น อยู่ในกลุ่มดาวแมงป่อง มีขนาดใหญ่กว่าโลกราว 4.5 เท่า มีองค์ประกอบอื่นคล้ายคลึงกับโลก แคปเลอร์ 22b อยู่ในกลุ่มดาวไซกัส ซึ่งห่างจากโลก 600 ปีแสง มีขนาดใหญ่กว่าโลก 2.4 เท่า ที่น่าสนใจก็คือ ดาวดวงนี้ อุณหภูมิบนพื้นผิวราว 22 องศาเซลเซียส แถมยังมีสภาพเรือนกระจก และมีชั้นบรรยากาศคล้ายคลึงกับโลกของเราด้วย ดาว HD 40307G อยู่ในกลุ่มดาวพิกเตอร์ อยู่ห่างจากโลก 42 ปีแสง คาดว่าอีกไม่นานนักวิทยาศาสตร์จะสามารถพัฒนากล้องโทรทัศน์ที่สามารถส่องดูพื้นผิวของมันได้ ดาวเคราะห์ HD 85512b เป็นดาวที่ถูกค้นพบโดยโครงการ HARP ในชิลีในปี 2011 มีขนาดใหญ่กว่าโลกราว 3.6 เท่า ห่างจากโลก 35 ปีแสง อยู่ในกลุ่มวีล่า ดาวตูซิตี้อี ค้นพบเมื่อปี 2012 และมีระยะห่างจากดวงอาทิตย์ของเราเพียง 11.9 ปีแสงเท่านั้น นักดาราศาสตร์ยังมีข้อมูลเกี่ยวกับดาวดวงนี้น้อยมาก ดาวเคราะห์กรีซ 163c เป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่กว่าโลกถึง 7 เท่า ยังไม่ฟันธงว่ามวลของมันเป็นหินหรือแก๊สกันแน่ อยู่ห่างจากโลกราว 50 ปีแสง อยู่ในกลุ่มดาวโดราโด นอกจากตัวอย่างที่ยกมาทั้งหมด ก็ยังมีดาวที่อยู่ใกล้ตัวของเราในระบบสุริยะของเรานี้เอง ก็คือดาวอังคาร ดาวศุกร์ ดวงจันทร์ไททันของดาวเสาร์ ดวงจันทร์เอนซาลาดัสของดาวเสาร์ ดวงจันทร์ไอโอ และยูโรปาของดาวพฤหัส ซึ่งดาวเหล่านี้อยู่ในโซนที่สิ่งมีชีวิตสามารถอาศัยอยู่ได้ การค้นพบดาวเคราะห์จำนวนมากที่มีศักยภาพต่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตอย่างก้าวกระโดดในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์ระดับสูงของนาซาอย่างอันเลนสโทฟานถึงกับบอกว่าภายในระยะเวลาไม่เกิน 10 ปีจากนี้ มนุษย์จะพบกับสิ่งมีชีวิตบนดาวดวงอื่นอย่างแน่นอน ซึ่งสิ่งมีชีวิตนอกโลกที่เรามักจะเรียกว่าเอเลี่ยนนั้นจริงๆแล้วแบ่งออกเป็น2ประเภทคือ สิ่งมีชีวิตที่ไม่ทรงภูมิความรู้ อย่างเช่น จุลินทรีย์ สัตว์เซลล์เดียว หรือหลายเซลล์นานาชนิด กับอีกพวกที่ทรงภูมิความรู้ สิ่งมีชีวิตนอกโลกที่ทรงภูมิความรู้ หรือที่เราคุ้นเคยเรียกกันว่ามนุษย์ต่างดาวนี้เอง ที่มีคนจำนวนไม่น้อย เชื่อว่าเคยมาเยือนโลกของเราแล้วในอดีต หลายคนซึ่งติดตามเรื่องนี้คงพอจะทราบมาแล้วบ้างว่าสิ่งก่อสร้างมหัศจรรย์หลายอย่างในโบราณ ไม่ว่าจะเป็นพีระมิดแห่งกิซ่าที่อียิปต์ ลายเส้นนัสคา ภูเขาพันปาที่มีด้านบนเรียบราวกับโต๊ะ ซักเซ ฮิวแมน หรือบล็อกหินประหลาดที่ต่อกันเป็นจิ๊กซอว์ได้อย่างสนิท ทั้งที่หินบางก้อนหนักถึง 360 ตัน และยังมีหินจิ๊กซอว์ประหลาดอีกแห่งที่อยู่บนที่ราบสูงในโบลิเวีย เรียกว่าภูมาพันกู ซึ่งนักโบราณคดีประเมินว่ามีอายุมากกว่า 2,000 ปี แต่รอยตัดหินพวกนี้กลับเรียบเนียบราวกับตัดด้วยเลเซอร์ ซึ่งชนเผ่าในยุคนั้นไม่น่าจะทำได้ด้วยเครื่องมือที่มนุษย์ยุคนั้นมีอยู่ จากหลักฐานที่ยกมาบางส่วนทำให้คนจำนวนมากเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวต้องเคยมาเยือนโลกแล้วอย่างไม่ต้องสงสัย และทุกวันนี้ก็อาจมีอยู่แอบแฝงอยู่บนโลกของเรา ตามที่มักจะมีคนเห็นแสงประหลาด หรือวัตถุลึกลับบินได้ หรือ UFO ตามสถานที่ต่างๆบนโลกของเราที่พบเห็นกันอยู่เป็นประจำ อย่างเช่นเหตุการณ์ที่เมืองโอกลาโฮมาซิตี้ สหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2015 เวลารุ่งสาง กล้อง CCTV เพื่อตรวจดูสภาพของการจราจรของสถานีโทรทัศน์ KOCO5 ซึ่งติดอยู่ถาวรบนยอดตึกแห่งหนึ่ง สามารถจับภาพวัตถุบางอย่างที่เปล่งแสงประหลาดออกมาจากตัวทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองได้ วัตถุที่เปล่งแสงนั้นพุ่งผ่านอย่างรวดเร็วเฉียงต่ำลงไปด้านขวาของจอทีวี ซึ่งหมายความว่าหากวัตถุนั้นเป็นอุกกาบาตหรือวัตถุที่แล่นได้ในอากาศได้เอง หรือวัตถุที่แล่นไปในอากาศได้เอง ก็ต้องพุ่งลงไปในตัวเมือง ตามที่เห็นในวิถีในวิดีโอ มีผู้ชมจำนวนมากที่เห็นแสงนั้นเช่นกัน และเมื่อสอบถามไปยังสมาคมนักดาราศาสตร์แห่งโอคลาโฮมา ก็ได้รับคำตอบที่คลุมเครือไม่ชัดเจน บอกได้เพียงว่าน่าจะเป็นอุกกาบาตเท่านั้น แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ของสถานีออกไปหาข้อมูล ก็ไม่พบว่ามีบ้านเรือนที่ถูกอุกกาบาตตกใส่เลยแม้แต่หลังคาเดียว และไม่มีเสียงระเบิดใดๆทั้งสิ้น แถมองศาของการพุ่งก็ต่ำเกินไป และวิถีของมันก็ไม่น่าจะเป็นอุกกาบาตด้วย อีกเหตุการณ์หนึ่งมีคนใช้โดรนติดกล้องขึ้นไปถ่ายบรรยากาศของซิลิคอนวาเลย์แคลิฟอร์เนีย เมื่อนำคลิปที่ถ่ายมาดู ก็พบว่าช่วงหนึ่งในวิดีโอ ปรากฏแสงประหลาดที่พุ่งอย่างรวดเร็วไปในคลิปวิดีโอนั้น ขณะที่ถ่ายโดรนกำลังบินอยู่ด้วยความสูงราว 80 เมตร เจ้าของคลิปยืนยันว่าเป็นการถ่ายติดมาโดยบังเอิญ ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น เขาเองก็ไม่ทราบว่ามันคืออะไร มีคนพยายามหาคำตอบโดยการลดความเร็วของคลิปลง แต่ก็เห็นเพียงแค่แสงที่พุ่งด้วยความเร็วสูง และเห็นเป็นวัตถุสีขาวในนั้น มีคนลองคำนวณดูความเร็วของแสงนั้น พบว่ามันน่าจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 1-2 วินาทีต่อไมล์ หรือประมาณ 1,800 ไมล์ต่อชั่วโมง ซึ่งไม่มีทางที่จะเป็นเครื่องบินบนโลกชนิดใดชนิดหนึ่งไปได้เลย ยังมีปรากฏการณ์อีกมากมายที่ไม่มีคำตอบว่าคืออะไร และเป็นฝีมือของมนุษย์หรือไม่ เกิดขึ้นหลายจุดบนโลก หากมนุษย์ต่างดาวมาเยือนโลกเราจริง พวกเขาจะมีรูปร่างหน้าตาแบบไหน จะเป็นมิตรหรือเป็นศัตรู แต่ภาพมนุษย์ต่างดาวที่คนส่วนใหญ่คุ้นเคย น่าจะมีหัวโต มีมันสมองเยอะ ตาโต ผิวสีเทา เกลี้ยงเกลาเหมือนพลาสติก แขนขาและนิ้วมือค่อนข้างยาว และจะปรากฏตัวอย่างลึกลับ พร้อมกับจานบินรูปร่างประหลาด ซึ่งน่าจะมาจากการประมวลข้อมูลของคนหลายๆคนที่อ้างว่าเคยเผชิญหน้าหรือเคยถูกมนุษย์ต่างดาวจับตัวไปบนยานนั่นเอง แต่นักฟิสิกส์อย่างสตีเฟน ฮอว์กินซึ่งหลายคนยกให้เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งที่สุดในโลกยุคปัจจุบัน เคยพูดไว้เมื่อครั้งไปออกรายการ Discovery Channel เมื่อปี 2010 ว่าหากมนุษย์ต่างดาวมีระดับภูมิความรู้และเทคโนโลยีสูงมีจริง พวกเขาอาจจะไม่เป็นมิตรอย่างที่เราอยากให้เป็นก็ได้ ในยุคล่าอาณานิคมเมื่อหลายร้อยปีก่อน เมื่อโคลัมบัสไปพบโลกใหม่อย่างทวีปอเมริกา ซึ่งมีคนอาศัยอยู่แล้วเป็นจำนวนมาก คนพื้นเมืองเหล่านั้นเมื่อเทียบกับผู้มาเยือนแล้วด้อยกว่าทั้งความรู้และอาวุธ และยิ่งไปกว่านั้น เจตนาของผู้มาเยือนต้องการแผ่นดินของพวกเขา ผลก็คืออารยธรรมที่กำลังเจริญรุ่งเรืองของชนพื้นเมืองเผ่าต่างๆในอเมริกาใต้ถึงกับล่มสลายไปจนหมดภายในระยะเวลาอันรวดเร็วมนุษย์ต่างดาวพวกนี้ก็อาจจะเป็นเหมือนคนเลี้ยงสัตว์เร่ร่อนที่เดินทางไปเรื่อยๆพบดาวดวงไหนที่มีสภาพแวดล้อมดีก็เข้าไปยึดเอาทรัพยากรจากนั้นก็ใช้เป็นฐานเพื่อเดินทางไปยังดาวดวงอื่นต่อไปก็เป็นได้ ฮอกกินกล่าวทิ้งท้ายไว้ว่าการมาเยือนโลกของมนุษย์ต่างดาวอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งของการสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ของมนุษย์เรา มนุษย์ต่างดาวจะมีจริงหรือไม่ถ้ามีจะมาเยือนโลกในรูปแบบใด จะมาอย่างมิตรผู้มีวิทยาการมามอบให้หรือจะมาอย่างผู้ทำลายเพื่อกอบโกยทรัพยากรยังไม่มีใครพิสูจน์ได้นักวิทยาศาสตร์จำนวนหนึ่งเชื่อว่าหากพวกเขามีวิทยาการสูงจริงก็น่าจะมีจิตใจที่สูงพอที่จะมาอย่างผู้ทำลายเพื่อกอบโกยทรัพยากรของโลกบรรดานักวิทยาศาสตร์ก็ยังคงเดินหน้าค้นคว้ากันต่อไป ส่วนพวกเราแงนมองดูท้องฟ้ารอลุ้นกันต่อไปเพื่อบางทีอาจจะมี UFO โผล่มาให้เห็นด้วยตาตัวเองสักครั้ง โปรดกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ